ผมเช่วง The Richman Toy นะครับ ปัจจุบันก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาลัยมหิดลนะครับ สาขาดนตรีสมัยนิยมนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนน้องๆนะครับ มาประกวดดนตรี The Power Band นะครับ เป็นการประกวดดนตรีสมัยนิยมผสมเครื่องเป่านั่นเองนะครับ ก็จะมาเจอเหมือนคล้ายๆกับวงที่มีความสามารถหลากหลายมากๆ ผมก็เป็นศิลปินด้วยนะครับ แล้วก็เคยผ่านเวทีการประกวดมานะครับ การที่เราเข้ามาประกวดนี่ได้อะไรหลายๆอย่างมากเลยหนึ่งก็คือเราได้เจอเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ การที่น้องๆเข้ามาประกวดดนตรีในเวทีแห่งนี้จะได้มาเก็บไอเดีย เก็บประสบการณ์ เก็บ detail ต่างๆ เพื่อไปพัฒนางานของตัวเอง หรือว่าจะไปพัฒนางานตัวเองไปเป็นศิลปินในอนาคตก็ยิ่งดีครับผมขอบคุณทางมหาลัยมหิดลนะครับ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์แล้วก็ King Power นะครับที่สนับสนุนให้มีโครงการการประกวดดนตรีแบบนี้ให้เกิดขึ้นอีกนะครับ แล้วมาเจอกันที่งานประกวด The Power Band ครับ